สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะคะ วันที่วันที่สี่กุมภาพันธ์สองห้าหกห้า วันนี้สาวดำก็จะมาบอก เอ่อตัวเลขที่ได้รับ มาจาก ปู่โคราช แล้วก็ได้รับมาจาก ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แล้วก็ได้รับมาจาก พ่อปู่สามแปดแปดแล้วสูตรคำนวณนะคะ ซึ่งท่านส่งมาให้ ลุงใจส่งมาให้ตอนเมื่อคืนค่ะ ตอนเช้าสาวดำตื่นขึ้นมา ดูโทรศัพท์ก็เห็นสูตรที่ท่านทำมาให้นะคะ แต่ที่ท่านเห็นอยู่นี่ เป็นสูตรขั้นเทพที่ว่า เป็นสูตรที่สาวดำทำเป็นสูตรฮานอยนะคะ วันนี้สาวดำคิดว่า จะเอาลงให้ เอฟ ซี ให้ได้แคปหน้าจอไว้ นะคะ แคปหน้าจอไว้ว่า ลองเอาไปเสี่ยงดูนะคะ มันจะเป็นสูตรสามตัว ตรงโต๊ด นะคะ เฉพาะเลขสามตัว ซึ่งสูตรนี้จนสาวดำได้ตั้งชื่อว่าเป็นสูตรขั้นเทพนะคะ ตอนที่สาวดำหัด ทำแล้ว คือทำเป็นแล้ว คือทำคล่องแล้วเก่งแล้ว นะคะ ทุกวันนี้น่ะ แต่มันเป็นสูตรฮานอยค่ะ แต่มันก็ออกได้ทุกทุกหวยค่ะ มันจะเป็นหวยอะไรนะที่เขาซื้อกันหลังจากฮานอยสาม นอยแล้วน่ะ หลังจากฮานอยพิเศษ ปกติ วี ไอ พี มันก็ไปออกหวยอะไรหวยลาวหวยมาเลหวยอะไรเงี้ย มันออกได้หมดค่ะ นี่สาวดำก็เลยจะเอามาลงช่อง ให้ เอฟ ซี ได้แคปเอาไว้เป็นแนวทาง ซื้อได้ทุกหวยจ้ะ สูตรนี้สาวดำก็คิดเองทำเองขึ้นมา คือเป็นสูตรแรกที่ สาวดำทำขึ้นมาแล้วก็ ปลดหนี้ปลดสินไปเยอะแล้วนะคะ ชุดนี้ ขอโทษจ้ะ สาวดำก็ไม่สบายเมื่อวานนี้ก็ไปให้น้ำเกลือให้โปรตีนมาจากเมื่อวันที่สาม ให้น้ำเกลือให้โปรตีน บ่อยมากช่วงนี้นะคะ เพราะว่า ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกทั้งคืนก็ตกจนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดตกเลยค่ะ ที่อำเภอแวงน้อยที่บ้านละหันนาเนี่ยนะคะ ตกแรงมาก แล้วก็เป็นหวัดเป็นไอเป็นจามอยู่นี่แหละนะคะ ก็มี เอฟ ซี ถามมาว่าคุณแม่ได้ไปร้องเพลงไหมไปจ้ะ วันที่ห้าก็คือวันพรุ่งนี้ ที่ถนนคนเดิน ตลาดถนนคนเดินในอำเภอบัวใหญ่ แล้วก็วันที่เก้าก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพ วันที่วันที่สิบตรวจโควิดนะคะ แล้วก็ ถ่ายทำรายการไมค์ปลดหนี้นะคะ แล้วก็เดินทางกลับ ทีนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก วันที่ จะเป็นยี่สิบหกหรือยี่สิบห้าเนี่ยแหละค่ะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพไปอัดรายการ เพชร คู่เพชรสามร้อยนะคะเพชรคู่เพชรสามร้อยเป็นช่องของ Workpoint นะคะ ก็มี เอฟ ซี ถามมา ก็ไป ตามที่ สาวดำได้พูดไว้นั่นแหละจ้ะ นะคะใครชอบใครจะชอบหรือไม่ชอบสาวดำไม่ทราบแต่เจตนาของสาวดำคือให้ท่านแคปเอาไว้ สามารถซื้อได้ทุกหน่อยค่ะนี่คือสูตรขั้นเทพ นะคะที่ปลดหนี้ปลดสินมามาเยอะแล้วตั้งแต่สาวดำเปิดช่องมาหมายถึงตอนก่อนก่อนโน้นนะคะเข้าดีกันทุกวันนี้ก็มีเข้าดีเมื่อสี่ห้าวันมานี้ สูตรสามตัวจะเข้าบ่อยมากเลยทีเดียวนะคะ เมื่อเมื่อสองสามวันเนี้ยนะคะเมื่อ มาถึงวันนี้มันก็เป็นห้าหกวันแล้วเนาะ สูตรฮานอยเนี่ย ซึ่งสาวดำก็จะมีหลักฐานนะคะก็เก็บ เก็บหลักฐานไว้เพราะสาวดำเป็นคนที่ชอบ ชอบทำอะไรให้มันมีความจริงนะคะ ให้มันมีความจริงที่ ที่พูดออกมาเนี่ยนะคะ อย่างเนี้ยนะคะนี่อย่างฮานอยเนี่ยก็ออกห้า ห้าเจ็ดสามเห็นไหมคะวันที่ยี่สิบเก้านะคะ อ่ายี่สิบเก้าใช่ไหม วันวันที่ยี่สิบแปดไม่ไม่ออกนะคะ วัน อ่านี่อะไรเนี่ยยี่สิบแปดไม่ออกแล้วก็มียี่สิบเจ็ดอยู่ทางไหนเนี่ย อ่าแล้วนี่ยี่สิบหกก็ออกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะนี่สูตรขั้นเทพ อ่า ยี่สิบห้าไม่ออกนะคะยี่สิบสี่ก็ออกขั้นเทพนะคะ สามศูนย์หนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งศูนย์ค่ะ อ่าแล้วก็มา แล้วก็มาวันที่ ยี่สิบสองไม่ออก นะคะยี่สิบ ยี่สิบมันไม่ออก มาออกของวันที่ สิบอะไรเนี่ยสิบเจ็ดก็ออกศูนย์สี่หนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็วันที่สิบแปดก็ออกสี่สามหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสูตรขั้นเทพจ้ะแล้วก็มา วันอะไรเนี่ยวันที่สิบห้าก็ออกศูนย์ห้าสามนี่ค่ะคือหลักฐานนะคะ สาวดำก็เลยว่าเออเผื่อเป็นประโยชน์ นะคะคือสามารถออกได้ทุกทุกทุกเลขค่ะไม่ว่าจะเป็นมาเล อะไรกินฝรั่งอะไรก็ว่ากันไปไอ้ที่เขาเล่นๆกันน่ะสาวดำได้เช็คดูแล้วนะคะมีมูลความจริงเนาะ อ่าทีนี้ คือใครจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่สาวดำขอร้องให้ท่านแคปเอาไว้จนสาวดำได้ตั้งชื่อว่าสูตรขั้นเทพกับชุดนี้นะคะด้วยความหวังดีค่ะ แล้วนี่นะคะนี่ก็คือผู้ใหญ่ใจดีท่านให้มานะคะนี่ก็คือสูตรนี้เนี่ยเนี่ยนะคะ ที่สาวดำได้ลงให้ตั้งแต่นั่นแล้วเนี่ยก็มาให้ดูอีกนะคะ เนี่ยนะคะ นี่สูตรผู้ใหญ่ใจดีนี่ค่ะผู้ใหญ่ใจดีนี่ แต่ว่าไอ้สูตรสามตัวของผู้ใหญ่ใจเย็นยังยังไม่เห็นส่งมาให้สาวดำนะคะ ค่ะอันนี้ก็พ่อปู่พ่อปู่โคราชสองนะคะเพราะว่ามีพ่อปู่สองพ่อปู่ นะคะที่ ที่ โทรมาแล้วก็มาให้สาวดำไว้ แต่ว่ายังเหลือพ่อปู่ที่อำเภอสิรินธรนะคะท่านยังไม่เห็นโทรมาน่าจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยแหละค่ะไม่เกินวันที่ห้าท่านว่างั้นนะคะ แล้วนี่ก็อาจารย์เลขลับอาจารย์เลขลับที่ให้มาเนี่ยจ้ะ นะคะเนี่ยสาวดำก็เขียนไว้อย่างนี้นะคะ อาจารย์เลขลับก็ให้มานะคะวันที่สิบงวดที่สิบเจ็ดเนี่ยนะคะ ดูนะคะ เราก็จะให้ดูให้มันเป็น ระเบียบแบบนี้เนาะจะได้รู้ว่ามีกี่นั่น ทีนี้ก็ เลขปู่เลขสูตรคำนวณ ปู่สามแปดแปดท่านบอกว่าท่านจะเขียน ท่านจะเขียนให้เหมือนไอ้ งวดก่อนที่ท่านเขียนกลางวันแต่นี่ท่านเขียนกลางคืนนะคะ เนี่ยท่านเขียนกลางคืนท่านส่งมาสาวดำก็เลยนั่นอ๋อนี่อีกเหลืออีกใบนึง เนี่ยค่ะอันนี้พ่อปู่ ปู่โคราชหนึ่งปู่โคราชหนึ่งนี่โทร โทรมา ให้นะคะแต่ไม่ได้กดเอาเสียงท่านไว้เพราะว่าสาวดำขับรถนะคะ แล้วก็พ่อปู่โคราชสองนั้น เอ่อ ต้องนัดเวลาให้สาวดำโทรไปค่ะ โอ้ยเป็นหวัดโอ้ยทั้งเป็นหวัดทั้งเป็นไข้ อันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาที่พ่อปู่สามแปดแปดได้ส่งมาให้สาวดำนะคะนี่ก็คือเข้า เข้าเนี่ยค่ะศูนย์สามแปดนั่นแหละค่ะแล้วก็เข้าแปดศูนย์เนี่ยนะคะนี่คือหลักฐานนะคะ อ่า ค่ะนี่นี่นี่ค่ะท่านเขียนกลางวันเนาะมันก็ชัดเนาะ ทีนี้เมื่อคืนนี้ท่านเขียนส่งมากลางคืนมั้งเนี่ยสาวดำตื่นขึ้นมาก็นี่เห็นเนี่ยนะคะ นี่เนี่ยเนี่ยนะคะเนี่ยมีแสงไฟอยู่เนี่ยเนี่ยนะคะเอานี่ออกดูว่าจะ อะไรจะได้ไม่ลายตาเนาะ น่ะเห็นเห็นใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวสาวดำเอาสมุดมาวาง นี่ก็มันจะได้ไม่นั่นเนาะ สาวดำนั่งอยู่ที่บ้านค่ะตอนนี้ เนี่ยค่ะท่านเขียนส่งมาเนี่ยค่ะก็คือสูตรคำนวณค่ะ มีเลขอะไรบ้างเนาะสาวดำก็ ท่านเขียนกลางคืนนั่นเนี่ยเนาะเดี๋ยวสาวดำก็ไลน์บอกไปแล้วล่ะว่าให้ท่านเขียนให้ใหม่กลางตอนกลางวันเนี่ย ว่ามันจะได้สว่างสว่างเหมือน เหมือนกับที่ให้มาแล้วเนี่ยค่ะเหมือนกับชุดนี้ค่ะชุดแรกเนี่ยที่ท่านทำนี่ชุดแรก ครั้งแรกที่ท่านทำที่พ่อปู่สอนให้น่ะนะคะก็เข้าสามตัว โต๊ะแล้วก็เข้าสองตัวนะคะคือสรุปแล้วมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะอืม นี่อันนี้คืองวดนี้นะคะงวดวันที่สิบเจ็ด นะคะงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะท่านส่งมาให้ น่าจะส่งมาแต่เมื่อคืนนี้แหละสาวดำตื่นมาก็เนี่ยเห็นจะเนี่ยค่ะ สาวดำก็ยังมองไม่ชัดเลยนะคะมันมันมืดเดี๋ยวสาวดำอ่านดู นะคะสูตรสามตัวบนมีแปดสามเก้านะคะแล้วก็สามเก้าสองแล้วก็ สองห้าแปดนะคะ สองห้าแปดเลขสองตัวก็จะมี อะไรเนี่ย สามเก้านะคะ สามเก้าแล้วก็เก้าสองแล้วก็ห้าแปด บนนะคะ เลขล่างก็จะมีแปดหนึ่ง หกห้าแล้วก็ศูนย์สี่นะคะ ทีนี้เลขวิ่ง วิ่งบนสี่ วิ่งล่างแปด นะคะ เนี่ยเลขพ่อปู่นะคะเลขเลขสูตรของพ่อปู่ สาม สามแปดแปดนะคะอ่า ใครนั่นแล้วก็แคปเอาไว้แล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะเนี่ยค่ะ สาวดำนี่งวดที่สองของท่านนะที่ทำ ค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นหวัด เดี๋ยวสาวดำไปใส่บาตรตอนเช้าแล้วเดี๋ยวท่านคงจะเขียนไว้ให้แหละ เดี๋ยวสักสามสี่โมงสาวดำก็จะลงให้ให้เป็นสว่างสว่างแบบนี้เนาะ เนี่ยแบบนี้ชัดชัดเนาะ อันนี้ อันนี้มันก็คงจะมืดแหละนั่น ไฟ ท่านส่งมาให้เนี่ยค่ะเนี่ยนะ แปดหนึ่งหกห้าแล้วก็ศูนย์สี่นั่นคือเลขล่างวิ่งแปด วิ่งบนวิ่งสี่ ให้สามเก้า เก้าสองและห้า ห้าแปด ทีนี้ เลข สามตัวให้แปดสามเก้าสามเก้าสอง และ สองห้าแปดนะคะอ่าแคปไว้จากแคปไว้นะ อ่านี่ท่านส่งมาให้ทางโทรศัพท์ เดี๋ยวสาวดำจะไปเอาใบที่ท่านเขียนนะมาให้ท่านได้ดูอีกทีเนาะ ขอให้ท่านโชคดีจ้า